ค่ะวันนี้เรามาพบกับรถบ้านมือเดียวนะคะ ในราคาไม่ถึง 200,000 นะคะ ไมล์แท้แล้วก็รถสีเทาสภาพสวยๆแล้วค่ะ เป็นตัวเริ่มต้นนะคะสำหรับนักศึกษานะคะ นักเรียนนะคะที่ต้องการรถคันแรกนะคะ ในราคาประหยัดนะคะ สวัสดีค่ะพบกับ 11 2 Auto นะคะรถมือ 2 สภาพดีราคาถูกต้อง 11 2 Auto นะคะ วันนี้นะคะเรามีรถเก๋งเล็กนะคะ ราคาประหยัดไม่ถึง 200,000 บาทเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Mazda 2 1.5 Elegance Group นะคะเกียร์ออโต้ปี 2012 นะคะ เดี๋ยวเราไปรีวิวพร้อมกันเลยค่ะ เรามารีวิวพร้อมกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทาจะออกสีเทาอ่อนๆนะคะ ตัวนี้ผิวพรรณเดิมๆ สวยกริบเลยนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะตัวนี้ กระจังหน้าเขาจะแต่งมาแบบว่าเหมือนไม่มีกระจังหน้านะคะ รูปทรงจะดูโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นยางขอบ 15 นะคะ เป็นยางปีผลิต 2016 นะคะ เรามาดูด้านข้างตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ติดที่ด้านข้างตัวรถแบบนี้นะคะ กระจกไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เราก็แต่งกันสาดมาให้ทั้ง 4 ประตูแล้วนะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะผิวพรรณใสๆเลยค่ะ สวยงาม ค่ะเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้ Elegant นะคะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ 2 จุดนะคะ เราจะเปิดท้ายกันนะคะ มีปุ่มกดด้านหลังเปิดง่ายๆเลย เรามาดูด้านท้ายกันหน่อยนะคะ น็อตท้ายเดิมๆนะคะ ไม่เคยมีแกะรถบ้านมือเดียวนะคะ สภาพกิ๊บๆเลย ด้านในนะคะ ที่เก็บของสัมภาระก็ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ ด้านในนะคะ อะไหล่นะคะ เครื่องมือแม่แรงล้อนะคะ อยู่ครบนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อย ค่ะเรามาดูด้านในนะคะ เขาจะแต่งเป็นโทนสีเบจนะคะ ตัดสีดำเป็นเบาะหนังนะคะ เรามาดูตรงเสากลางรถนะคะน็อตเดิมไม่เคยแกะเลยค่ะ ค่ะแล้วก็นั่งอยู่ภายในกันนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ตัดสีเบจสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเดียวกับเบาะเลยสีเบจนะคะ เบาะใหม่ๆค่ะ เบาะหนังอย่างดีเลยไม่มีขาดหลุดลุ่ยเลยนะคะ ด้านในเขาก็มีพรมกระดุมให้รอบคันเลยนะคะ ตัวนี้ทรงเขาจะออกแบบมาเป็นแบบเล็กๆกระทัดรัดนะคะ นั่งพอดีสบายแต่ว่าไม่แคบเลยนะคะเรามาดูตรงคอนโซลหน้าเขาก็เป็นสีดำนะคะ ที่เก็บของนะคะ ช่องแอร์นะคะอันนี้เขาก็จะมีวิทยุ FM AM ให้ใส่ CD ได้ AUX ได้นะคะเป็นแอร์ปรับมือนะคะ ตัวนี้นะคะชอบตรงคอนโซลตรงนี้มากเลยนะคะเขาจะแยกกันนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้มีที่วางแก้วที่เสียบอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ที่เสียบ AUX เบรกมือตรงนี้ก็วางพวกขวดน้ำแก้วน้ำอะไรได้เยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้ เรามาดูตรงเพดานกันนะคะ headroom เหลือๆเลยถึงคันจะเล็กแต่ว่าไม่คับแคบอย่างที่บอกนะคะ นั่งสบายนะคะ มีกระจกให้2ด้านนะคะ เพดานใหม่กริบค่ะ ไม่มีคราบอะไรเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยธรรมดา พวงมาลัยหนังนะคะ เล็กๆ จับกระชับมือค่ะ เลขไมล์ตัวนี้ไมล์แท้ๆเดิมๆเลยอยู่ที่ 180,000 นะคะ กับรถบ้านไมล์แท้มือเดียวนะคะ สภาพยังใหม่กริบทั้งคันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปนั่งด้านหลังต่อ ค่ะเรามานั่งด้านหลังกันนะคะ กว้างนั่งสบายค่ะ เหยียดขาได้เยอะเลยนะคะ ด้านหลังเขาก็มีพรมให้รอบคันนะคะ ไฟหลังนะคะ สวยงามค่ะ เบาะหนังไม่มีขาดไม่มีหลุดลุ่ย ไม่มีรอยแกะอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ เดิมๆทั้งคันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อนะคะ ค่ะเรามาดูห้องเครื่องกันต่อนะคะ ห้องเครื่อง 1.5 ลิตรนะคะเรามาดู คันหน้านะคะ สภาพยังอยู่ใหม่ กิฟนะคะ ไม่มีทรุดโทรมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงคาน ตรงแก้ม ยังมีแต้มสีจากโรงงานอยู่นะคะน็อตเดิม ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ Mazda 2 1.5 Elegance Group นะคะ ปี 2012 เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เราขายอยู่ที่ 198,000 บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะ 198,000 บาทนะคะ ผู้ปกครองนะคะ อยากซื้อรถไปให้ลูกๆหลานๆขับนะคะ คันนี้เลยแนะนำนะคะ ประหยัดด้วยนะคะ ราคาถูกสุดๆ ด้วยสภาพดีด้วยรถบ้านด้วยนะคะตัวนี้นะคะเราก็จะมีฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรด้วยนะคะ แล้วก็มีฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงให้นาน 1 ปีด้วยนะคะ รวมถึงรถสไลด์นะคะ แล้วก็บริการประกันพวกเครื่องเกียร์อะไรอย่างนี้มากกว่า 108 รายการเลยนะคะ สามารถโทรมา ปรึกษาสอบถามตามเบอร์ด้านล่างได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ